สนับสนุนโดย เอสติจูด สกินแคร์ เซตเดียวหน้าดีเหมือนมีหมอดูแล
สวัสดีครับก็พบกับหมอกันขยันเล่านะครับวันนี้ก็จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลตัวเองหลังดูดไขมันและฉีดไขมันหน้านะครับก็เป็นหัตถการยอดฮิตของหมอกันนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะบอกว่าหลังจากเติมไขมันก็จะมีคนถามเยอะมากว่าหน้าบวมนานไหมจริงแล้วก็แล้วแต่ว่าอยากจะใช้หน้าเร็วแค่ไหนแล้วก็มีตั้งแต่3วันสวยไปจนถึง3สัปดาห์สวยนะครับก็จริงๆแล้วก็วิธีการดูแลเนี่ยก็หลังจากเราดูดไขมันฉีดไขมันหน้าเสร็จเนี่ยหมอก็จะให้นอนพักประมาณ2ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงนะครับแต่จะนอนพักแล้วใช้แบบกินน้ำได้อะไรได้ดีนะครับไม่มีเกิดการคลื่นไส้อาเจียนไม่เจ็บแผลมากก็กลับบ้านได้ถ้าเกิดมีการเจ็บแผลอะไรเราก็จะฉีดยาแก้ปวดนะครับซึ่งก็เป็นยาที่ปลอดภัยมากก็จะฉีดเข้าเส้นแค่ก็จะไม่ค่อยปวดแล้วก็มียาให้กลับบ้านนะครับแค่นี้นะครับก็เป็นยาฆ่าเชื้อยาลดบวมนะครับมียาแก้ปวดให้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเวลาฉีดที่หน้าเนี่ยไม่เจ็บเลยตึงนะครับเพราะมันดูเปล่งปลั่งแต่ว่าตรงที่ขาเนี่ยหรือที่ท้องอาจจะเจ็บนิดนึงนะครับก็จะเป็นธรรมดาการดูดไขมันแล้วก็บางเคสเนี่ยให้หมอดูดเพื่อจะเจียขาให้สวยขาในขานอกอะไรเงี้ยให้แบบเชฟมันดูดีนะครับเล็กเลยนะครับก็อาจจะต้องรัดผ้านานหน่อยนะห้ามเอาผ้าออกแต่ต้องรัด24ชั่วโมงนะครับเพื่อที่ทำให้ตัวขาเนี่ยกระชับหรือท้องเนี่ยกระชับนะครับจริงแล้วก็ถ้าเกิดว่าแค่ดูดไขมันฉีดหน้าเฉยเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนผ้าเพราะบางทีเรารัดไม่แน่นนะครับแต่ว่าจะบอกว่าถ้าเกิดเราเอาออกต้องรัดให้แน่นนิดนึงไม่งั้นมันจะไม่กระชับนะครับผิวแต่ผิวจะไม่สวยแต่กรณีถ้าเกิดว่าเราดูดไขมันเนี่ยเราก็มักจะให้เปลี่ยนเองแน่ๆเพราะว่าดูดไขมันน้ำเยอะก็อาจจะต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อยนะครับการทำเนี่ยในช่วงวัน2วันแรกเนี่ยที่บอกคือมีน้ำซึมได้นะครับก็ไม่ต้องตกใจแล้วก็ทำแผลก็จะมีอุปกรณ์ทำแผลก็ทาเอา cotton bud ใส่เบตาดีนนะคะแล้วก็เช็ดรอบแผลก่อนนะคะไม่ต้องเช็ดไปในแผลนะแล้วก็ใช้ตัวน้ำเกลือเช็ดบริเวณแผลนะครับเสร็จแล้วก็ทายาฆ่าเชื้อนะครับเป็นเสร็จส่วนที่หน้าก็ห้ามล้างหน้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเปลี่ยนไปก็มีเชื้อแปลกๆมากขึ้นแล้วก็เชื้อเนี่ยมากับน้ำนะครับเราไม่อยากให้คนไข้ติดเชื้อใดๆเลยนะครับแล้วก็ควรใช้เป็นพวก cleansing oil อะไรอย่างนี้นะครับเช็ดหน้าทำความสะอาดหน้าไม่ควรล้างหน้าเนาะเพราะกลัวน้ำเข้าประมาณ7วันก็แผลติดสนิทดีก็จะปลอดภัยนะครับแต่งหน้าได้อะไรได้นะครับช่วงแรก7วันแรกเนี่ยไม่ควรแต่งหน้าเพราะว่าหน้ามันบวมๆแล้วก็เราแต่งหน้าหน้าก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่เนาะหลัง7วันเนี่ยแต่งหน้าปกติแต่ว่าห้ามอย่าไปกดแรงควรจะแต่งหน้าแบบอ่อนๆนะครับจะทำให้หน้าเนี่ยเวลาที่เราล้างออกเช็ดออกจะได้ไม่รุนแรงเพราะว่าไขมันยังไม่แข็งแรงดีถ้าไปเช็ดแรงกดแรงเนี่ยไขมันตายนะครับก็ต้องทนุถนอมเพราะว่าเขาเป็นสเต็มเซลล์เป็น baby ก็ต้องการการทนุถนอมปลอบโยนค่อยๆจับค่อยๆ touch อย่าไปรุนแรงกับมันนะครับแล้วก็พวกเจลเย็นอะไรก็ไม่ต้องใช้เพราะว่าเขาเป็น baby เย็นไปเขาก็ตายนะพอร้อนไปเขาก็ตายฉะนั้นแบบเราก็ไม่ต้องประคบอะไรนะครับแล้วก็นอนหัวสูงก็ช่วยทำให้ หน้าหายบวมเร็วขึ้นนะคะแล้วก็การกินยาลดบวมก็ช่วยได้เยอะก็อย่างอื่นเนี่ยก็จะมีเรื่องของงดทานของแสลงทุกชนิดนะคะก็เช่นตัวของดองนะไข่บอกให้งดอาหารทะเลปลาร้าของหมักดองเนี่ยที่มันมีเชื้อโรคเยอะกินเข้าไปเนี่ยเชื้อโรคมันเข้าไปในร่างกายได้นะบางทีคนไข้ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าปกติละเม็ดเลือดขาวเรากินมันได้หมดมันก็เลยไม่ติดเชื้อแต่ถ้าเกิดเรากินของพวกนี้ช่วงที่เราทำศัลยกรรมเนื่องจากเรามีแผลถ้าเกิดว่าเชื้อมันเข้าไปมันก็จะติดเชื้อง่ายนะครับอักเสบง่ายก็ทำให้ตัวไขมันลดน้อยเราก็ต้องดูแลมันให้ดีแล้วก็อย่างอื่นก็นัดตัดไหมประมาณ7วันโดยปกตินะคะไม่ว่างก็ได้เลทได้ถึง10วันนะครับก็มาตัดไหมหลังจากนั้นก็ทำอะไรได้ปกติการออกกำลังกายหลังจากฉีดไขมันหน้าก็ไม่ควรหักโหมนะคะเพราะว่าถ้าเราแบบออกกำลังกายเยอะจนถึงจุดที่มันต้องใช้พลังงานมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายดึงไขมันที่หน้าไปใช้เพราะมันอ่อนแอมันก็สลายง่ายนะส่วนไขมันตรงอื่นที่เรามีเนี่ยเขาก็สลายยากกว่าจะเซ็ตตัวเมื่อไหร่จริงแล้วไขมันเซ็ตตัวประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่าประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยมันก็จะตายอยู่กับทุกวันแต่ว่าจะเป็นระยะที่สเต็มเซลล์แบ่งตัวเราก็จะดูนะครับในช่วงนั้นนะครับว่าประมาณ3เดือนเนี่ยสวยที่สุดเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีก็จะอยู่ได้นานหลายปีนะครับแล้วก็อย่างอื่นมีอะไรอีกไหม ปกติก็จะประมาณเท่านี้เนาะ แล้วก็เราก็ จบก็ยังมีนิดหน่อยก็คือช่วงประมาณ 1-7 วันแรกมันก็อาบน้ำยากนิดนึงเนาะก็อาจจะเช็ดตัวเป็นหลักนะครับแล้วก็หลังจากตัดไหมเสร็จเนี่ยก็กิจวัตรประจำวันก็เป็นปกตินะครับก็วันนี้ก็ขอจบการดูแลการฉีดไขมันหน้าและการดูดไขมันแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืม subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆติดตามหมอกันขยันเล่านะครับก็พบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ